โอ้จะพังจะพังอุ้ยติดติดติดกูติด กูล้วนกูล้วนกูล้วนเป็นตัวกูล้วนน่ะ
อ่าอยู่ไหนอ่ะ
ตายไปเลยระเบิดรถอ่ะ โอ้แม่งเอ้ย โอ้ อุ้ย
เอออยู่บนเสาเว้ย
อยู่ในน้ำเหรอกูอยู่ในน้ำแทน
ขอโทษพี่ขอโทษครับ
เฮ้ยกูโกง อยู่ข้างบนเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเซนโซกูอยู่ข้างบนเลยเหรอ
ถ้าวางเกิดไว้นี่เลื้อนเลย
เออ เยอะ โดนเลย สาวๆโดนเพื่อนผมตุ๋ย เอ้ย เอ้ยปล่อยผมไปเถอะพี่โอ้ โดนไปดิ
เพื่อนแม่งเหลือนจัดขับรถไปชน
ไอ้สา
ฮะ
ช่างมันไปไหนอ่ะ
ถามไปแก ตอนเขาอยู่ก็ไม่หาถาม
โอ้ ก็เพิ่งมา
เพิ่งมาตลอดอะ
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
อ๋อช่างไม่อยู่เหลือเหลือไอ้นี่แทนเซนโตแทน
แต่โตแต่โตบอกไม่อยากเล่นกับไก่นะ
โอ้ย
เอออะไรนะ
วาโลแรนต์วาโลแรนต์
อะไรนั่นอะไร แหล่งอะไรอะเราอะ
เมื่อวานเล่นกับ
แรงไอ้นี่ไงไอ้เสียมันแรงลูกเจี๊ยบ
เล่นกับ เล่นกับเอิร์ธเล่นกับช่างโคตรมันอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ยิงเลยไอ้สองคนนั้นยิงคนเดียว
เอาไปก่อนเลยให้อ่านเอาไปก่อนถ้าถ้าถ้าพูดอย่างนี้นะ
<laughs> ไอเอิร์ธร้อนไอเอิร์ธไอเอิร์ธตัวร้อนเลยที่ว่า
ปงแล้ว เอ้ยเป็นได้แหละอยู่ที่ว่าแรงอะไรอะ
ช่างช่างนี่ช่างนี่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ช่างจะร้อนแค่ตอนที่ทีมแม่งออก เมื่อเช้ามันก็เกือบตายดังดูมันเล่นดิ ทีมออกไปคนนึง
รู้แล้วอะไรเสียเขาเลิกเล่นกันแล้วเกมมันเกมตายกันแล้ว
ยิงยังไงวะแม่งยิงไม่ยิงไม่โดนนี่ผ่ายมาดูแลนน่ะ กระสุนแม่ง กระสุนแม่งแบบหลอกลวง ต้องโดนเลยนะแป๊ะเดียวอ่ะ
แป๊ะเดียวได้ไหม
ไม่งั้นมันจะเป็นแป๊ะดูดแหนมเลย
ขอแค่แป๊ะเดียวเท่านั้น
แป๊ะเดียวเลยเหรอ แป๊ะเดียวนี่คือแบบเป็นคนแบบนี้ปะ เป็นคนแบบพูดไม่ชัดปะแป๊ะเดียวเลย ซีฮับซีฮับซีฮับซีซีซี ซีฮับจอ พับคอรอได้เลย
แพ้
เออถ้าได้ไปต่อน่าจะได้ร้อยคิวสิ่งไว้
เออ
ต่อไม่ไหว กะกักไว้เลยนะไม่ไม่ได้ยิงในไว้ไม่ใช้ช็อตสุดท้าย
เล่นเลย